นี่นะครับท่านผู้ชม
ให้มุกเดียว
ไก่ต่อหูขาวนะครับ ที่ผมมารีวิวเองนะครับหรือว่ามีคนขอนะครับ
มันปันแสบว่า
นี่ครับ เขาเล่นดินอยู่นะครับ
มันแย่ขี้ดิ โอ้ปันกูหยอก
ประมาณ
ป่าแม่นถือไปยังจงไปยัง
นี้ ก็รอ ถ่าย
รับตามิด
เลย แต่นอนเล่นของเขาที่นี่นะ หูขาวนะครับอันนี้6 เดือนนะครับ
โอ้โหหลายเที่ยวรถไม่ต้องนี่
ก็ตื่นครับ จะเล่นดินแล้ว
มาตัดจะกูเอาบ่เอา
กำลังนอนเล่นดินเอาไก่ลงเล่นดินดีมากนะครับท่านผู้ชม คือมันจะแบบ สิบมัน ออกจากตัวนะครับเหมือนพวกเห็บอะไร นะครับก็จะออกนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอาบน้ำเจ้าตัวนี้นะครับตอน
เอามาเขาซุ่มไปเลยมันดื้อ
เที่ยงนะครับตอนนี้ 11:03 น.นะครับ
เออเอาเขาซุ่มไปเลย
เดี๋ยว
ไก่ตัว
เอาเข่าเกียร์มัน
โคตรนิ่งนะ เกลือยังไม่ขึ้นเกลือยังไม่ขึ้นนะครับ มานี่ดิมานี่
แทนที่ว่าสิไปหาอยากหากินได้ปลาในดง
นี่ครับ สวยครับ ดูเดือย แบบตรงนี้นะครับเดือยมัน ตรงปอกขา นี่ครับ เดือยยังไม่ขึ้นครับ นอนเล่น กดไก่นะครับ ไม่กลัวนะครับสำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ ถามมาแล้วนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวจะอาบน้ำให้นะครับตอนเที่ยงโอเค